แม่ไม่ได้ขึ้นไลฟ์เดี๋ยวค่อยไลฟ์ จะไลฟ์อยู่ แต่ว่าจะมาพูดประเด็นเมื่อกี้ไปดูช่องลูกแม็กมานะคะ ก็ยังคงตามหาแสงกันไม่จบไม่สิ้นนะคะ อ่าทุกคน มันต้องมีแสง แต่บางที แสงนั้นไม่ดี แสงนี้ไม่ดี อ่าไม่ต้องมา ไม่ต้องมาดูไม่ต้องมาติดตาม อ่าพอไปไปมามา ก็มี สัมภเวสี กะเลกะลาดเอาแล้ว เออเนี่ยนะ พยายามพูดข่าวนู้นข่าวนี้ อ่า พอได้มีเรื่องพูด เขาจะมีเรื่องพูดหรือเขาไม่มีเรื่องพูด มึงก็ไม่ต้องมาเดือดร้อนกับเขาค่ะ นะ อ่าช่องพวกกูเนี่ยหรือลูกแม็กเนี่ย เขาจะมีเรื่องพูดไม่มีเรื่องพูด ก็ไม่ต้องเดือดร้อนจ้า นะ อ่าฟาดงวงฟาดเนี่ยไปตรงโน้นไปตรงนี้ โถพ่อคนไม่มีแสง แสงดับเหรอจ๊ะ วิ่งตามหาแสงแลนหน้าแลนหลัง แม่ ดีใจกับอาอายด้วยนะคะ หนึ่งวันหนึ่งล้านหนึ่งหนึ่งวันหนึ่งล้านหนึ่งแสนวิวมั้ง น้องอาอายนะ อืม ฟังโขงบอกกันฮักแหงล่ะประมาณนี้แหละจำไม่ค่อยได้แล้วเพราะแม่หญิงก็เชียร์ให้น้องก็ดีใจกับน้องอาอายด้วยนะคะ อ่า คือโอเคแหละคำว่าวงการหมอลำมันก็ถึงถึงกันหมด เราก็ไม่ว่ากัน แต่ถ้าใครไม่ด่าเราเราก็สนับสนุนคนนั้น อ่า อย่างน้อย บอสนกเขาก็ไม่ได้มาด่า พวกเรา ไปกดไลค์สับตะไคร้ปั่นยอดวิวให้ได้เลย นะ ส่วนใครที่ด่าเราก็อย่าไปยุ่งกับเขา ขนาดเราไม่ยุ่งมันก็ยังตามหาแสง เล่นพะวอเพแว่มาวิพากษ์วิจารณ์ เขาจะทำข่าวอะไรมันก็เรื่องของเขาแล้ว อ่า เล่นหาแสง เนี่ยนะเคยทำข่าวตรงนั้นเคยทำข่าวตรง ทุกคนมันก็มีอดีตทั้งนั้น เขาจะทำข่าวตรงไหนมันก็เน็ตเขาเติมเองค่ะ อย่าไปยากน้ำเขาทอคือสิอิสาคักเนาะ อ่าถ้าไปทำข่าวบางนั้นก็อย่าไปเดือดร้อนค่ะ เหมือนช่องแม่หญิงจะพูดถึงประเด็นโน่นนี่นั่นมันก็เรื่องของแม่หญิง สี่ช่องนี้มันไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับช่อง เอ่อ อะไรที่มึงรักมึงเทิดทูนน่ะนะ อ่าแม่ กูก็นึกถึงไอ้คำ คำพูดคนคนหนึ่ง มันเคยคอมเมนต์ด่าแม่นะ มันบอกว่าให้แม่ไปเลีย <laughs> ให้ไปเลีย คนคนหนึ่ง โอ้ย ตอนนั้นแม่นึกเกลียดมันมากเลย อืม ว่า มันเกลียดแม่ว่าแม่ไปเชียร์ อ่า ไปเชียร์หมอลำวงเนี้ย มันเกลียดมาก อ่า มันบอกให้แม่ไปเลียอะไรมันด้วยเลย อ่า เชียร์ก็เชียร์เกินมันว่า อืม มันพูดจริง ตอนนั้นแม่ก็เกลียดมัน เออ กูก็เกินจริงๆค่ะ กูเชียร์เกินจริงๆ โอ้ย เชียร์โพดเชียร์โพ เชียร์ออกหน้าออกตา เชียร์จนหน้ามืดตามัว บ่ได้เชียร์ซื่อๆนะคะ เสียเงินในการเชียร์ <laughs> เชียร์จน <laughs> สิล่มปราตาย เชียร์จนว่า เบิดเงินเป็นแสนน่ะ เอาตรงๆเลยนะคะ อืม ขอให้ลูกๆ บังคับให้ลูกๆ โอนให้เขา เออ เออ แม่คือ คนที่ทำให้ลูกทุกคนต้องควักเงิน อ่า ต้องไปโอนมาลัยให้เขาโน่นนี่นั่น อืม ทั้งที่ลูกของแม่นี่เขาก็ไม่ได้อยากสิให้หรอก เขา เขาอยากจะให้ เด็ก เขาไม่ได้อยากให้ผู้ใหญ่ แต่กูก็เสือกบังคับลูกๆกูไปให้เงินผู้ใหญ่หน่อย แม่กูนี่ก็ผิดจริงๆ กูเป็นคนไม่ดีจริงๆว่ะ ขอโทษลูกๆย้อนหลังด้วย ที่บังคับขอร้องให้ไปให้เงินผู้ใหญ่ นะคะ ทั้งที่ลูกๆอยากจะให้แต่เด็ก เขาอยากให้แต่เด็ก เขาไม่ได้ต้องการให้เงินมาลัยผู้ใหญ่เลยในวันนั้นน่ะ กูนี่ก็โอ้ย คือโง่กักแท้ ขอโทษลูกๆด้วยค่ะ ที่เคยบังคับขอร้องให้โอนเงินมาลัยให้ผู้ใหญ่นะคะ จริงๆเลย จริงๆเลย <laughs> เป็นตาสร้างเจ้าของย้อนหลังเด้ว่ะ อืม คลิปนี้นะคะ แม่ก็จะมาพูดประเด็นในเรื่องคำว่าแลนหาแสง อ่า แลนหาแสง แลนหาประเด็น ให้เขาได้เว้าถึงบ่จังสั้นเงียบจ้ะ <laughs> วิ่งหาแสงวิ่งหาประเด็นให้เขาได้พูดถึง บ่จังสั้นมิด มิดจีรี โอ้ย จังใดก็ดีใจนำเด้อนะคะ บอสนก วิหก นามวิหก หนึ่งวันหนึ่งล้านหนึ่งแสนวิว ป๊าด อาอายคือแน่นอน แต่ว่า แก้ว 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 สมัยหน้านี่ เอารางวัลคมชัดลึกไปเลยเด้อ น้องอาอายเอ้ย ลูก เออ อีหลี <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะ มาจำนี้ล่ะ